สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้านี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ รสเนื้อนะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ลวกเส้นนะครับแล้วเราก็ เอาใส่จาน ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ลวกหมูยอนะครับ ก็เอาของที่มีในตู้นะครับมาทำนะครับ ก็ลวกหมูยอใส่ลงไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ ลวกหมูสับนะครับ ก็เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะครับง่ายดีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ไข่นะครับ อีกหนึ่งใบนะครับ กึ่งสุกกึ่งลวกนะครับเป็นไข่ลวกนะครับแล้วก็ เติมน้ำลงไปนะครับ ทีนี้เราก็เติมพริกป่นนะครับ แล้วก็ น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสันน่าทานนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับ ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ